ถึงคิวของเหล่ามอนสเตอร์ Trickstar ที่บอกได้คำเดียวว่าพวกเธอน่ารัก สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับก็ถึงคิวของ Trickstar กันแล้วนะฮะซึ่งต้องบอกก่อนว่าผมคุ้นๆนะครับว่าผมเคยทำซีรีส์นี้ไปแล้วนะซีรีส์ของ Trickstar นะครับแต่ทีนี้เนี่ยมีคนถามถึงว่าเอ๊ะอยากให้ทำซีรีส์นี้ซะหน่อยแล้วเหมือนตอนนั้นน่ะเหมือนสังหรณ์ใจอะไรบางอย่างปกติเวลาคนมาคอมเมนต์ว่าอยากให้ทำซีรีส์นู้นซีรีส์นี้เนี่ยถ้าผมทำไปแล้วนะผมจะคอมเมนต์สั้นๆเลยครับว่าทำไปแล้วครับเพื่อท่านผู้ชมจะได้ไป search ดูกันต่อแต่ทีนี้ของ Trickstar ตอนนั้นผมก็จะคอมเมนต์อย่างนี้แหละครับว่าทำไปแล้วครับแต่ก่อนจะคอมเมนต์เนี่ยผมก็นึกในใจว่ากูทำไปยังวะปรากฏว่าลองไปไล่ๆดูยังไม่มีครับผมแม่เกือบพลาดซะแล้วกูนะแล้วทีนี้ก็ต้องมาสานต่อกันนี่แหละครับว่าTrickstar ในเมื่อยังไม่ได้ทำก็ต้องทำให้เรียบร้อยนะฮะตัวเธอซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่า Trickstar ผมแบ่งเป็น3 part นะครับ part ที่1คือ Monster Effect ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด10ใบตามมาด้วย part ที่2ก็จะเป็น Monster จาก Extra Deck แล้วก็การ์ดเวทมนต์กับดักของพวก Trickstar ทั้งหลายนั่นเองนะครับซึ่งซีรีส์ของพวก Trickstar นะครับผมหลักๆก็คือจะไม่ได้มีเอฟเฟกที่เหมือนกับเป็นเอฟเฟกร่วมขนาดนั้นแต่ก็เอฟเฟกเชื่อมโยงถึงกันเยอะนะครับเรียกว่าถ้าผม search ชื่อการ์ดติดชื่อ Trickstar พวก Trickstar ทั้งหลายก็จะพรืดมาเลยหรือกระทั่งถ้าผม search ในแง่ที่ว่า text card มีการเขียนถึงพวก Trickstar อย่างเงี้ยพวกมอนสเตอร์เหล่านี้ก็จะพรืดมาเลยเหมือนกันนะครับเรียกว่ามีเอฟเฟกโยงกันไปโยงกันมาเอาไปใช้ได้ค่อนข้างง่ายดายนะครับบวกกับการที่ว่าถึงขั้นต้องแยกเป็นคลิป Monster Extra Deck เลยนะครับก็จะมีการพูดถึงเรื่องแบบ Monster ใน Extra Deck อย่างพวก Monster Link อะไรพวกนี้ที่ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับซึ่ง Monster Link เยอะก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเนาะเพราะที่จริงแล้ว Trickstar รู้สึกว่าจะไปมีบทบาทจริงๆก็ในช่วงภาคเรนั่นแหละนะครับทีนี้ Monster 10 ตัวที่เป็นตัวเอฟเฟกก่อนเนาะก่อนจะไปคลิปต่อๆไปจะมีตัวอะไรมีเอฟเฟกยังไงบ้างก็ไปเริ่มพูดคุยกันได้ทีละตัวเลยนะครับก่อนอื่นเริ่มมาที่ Trickstar Helios ครับผม Trickstar Helios เป็น Monster Effect ธาตุแสงเผ่า Fairy เลเวล1พลังโจมตี100ป้องกัน0นะครับเอฟเฟกของมันเลยนะครับก็คือว่าถ้ามันถูกใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญลิงก์เพื่ออัญเชิญ Monster Link ติดชื่อ Trickstar ลงมาปุ๊บเราจะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากสุสานลงมาบน field แบบพิเศษได้นะครับซึ่งอันนี้เอฟเฟกโคตรดีนะครับอัญเชิญลิงก์เสร็จปุ๊บไอตัวเนี้ยกลับมาบน field ได้คิดดูแต่ถ้าเกิดว่ามันใช้วิธีนี้ในการกลับขึ้นมาบน field แล้วมันต้องออกจาก field ไปอีกรอบนะครับมันจะต้องถูกรีมูฟออกจากเกมนะกล่าวคือยังพอใช้อัญเชิญลิงก์ได้อีกรอบหนึ่งนั่นแหละครับแต่ว่าถ้าถูกอัญเชิญลิงก์รอบนี้ไม่ลงสุสานไงนะครับไปนอกเกมเลยนั่นเองเนาะการ์ดใบต่อมาเลยนะครับการ์ดใบนี้คือ Trickstar Hoodie ครับ Trickstar Hoodie เป็น Monster Effect ธาตุแสงเผ่า Fairy เลเวล2พลังโจมตี600ป้องกัน 1,800 นะครับซึ่งอาจเป็นเรื่องดีก็ได้ที่ผมยังไม่ได้เคยทำ Trickstar นะครับเพราะว่าตัว Hoodie นี้เพิ่งจะออกมาเมื่อปี 2024 ช่วงประมาณพฤษภานี้นี่เองครับผมเป็นการ์ดใหม่เนาะแต่เมื่อมันมาอยู่ในซีรีส์ Trickstar ก็ตามนี้แหละครับผมเป็น Monster Effect ธาตุแสงเผ่า Fairy เลเวล2พลังโจมตี600ป้องกัน 1,800 ครับเอฟเฟกของการ์ดใบนี้มีอยู่ 2 อย่างโดยแต่ละเอฟเฟกเราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นเอฟเฟกที่ 1 เลยนะครับก็คือว่าถ้าบน field ของเรา มีมอนสเตอร์ติดชื่อ Trickstar ที่เป็นตัวฟิวชั่นหรือเป็นมอนสเตอร์ลิงก์นะครับเราจะสามารถอัญเชิญตัวฮูดี้จากบนมือลงมาบน field แบบพิเศษได้ ตามมาด้วยเอฟเฟกที่ 2 ก็คือว่าถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ตัวนี้ถูกใช้เป็นวัตถุดิบลิงก์ในการอัญเชิญมอนสเตอร์ติดชื่อ Trickstar ลงมาปุ๊บเมื่อมันถูกส่งลงไปสู่สุสานแล้ว เราจะสามารถเลือกการ์ดที่ชื่อว่า Trickstar Defusion หรือ Trickstar Fusion จากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ 1 ใบนะครับและมอนสเตอร์ตัวต่อมา Trickstar Mandrake ครับผม Trickstar Mandrake เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่า fairy เลเวล 2 พลังโจมตี 0 ป้องกัน 1,000 นะครับเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยนะครับถ้าหากว่าการ์ดใบนี้ถูกส่งจากบนมือลงสู่สุสานไปปุ๊บเราจะสามารถอัญเชิญมันลงมาบน field แบบพิเศษในสภาพตั้งป้องกันได้นะครับแล้วการ์ดใบนี้ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาด้วยเอฟเฟกต์เมื่อกี้นี้ถ้ามันต้องออกจาก field ไปเมื่อไหร่มันจะต้องถูกรีมูฟออกจากเกมนะครับตามมาด้วยเอฟเฟกต์ที่2นะคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกใช้เป็นวัตถุดิบลิงก์ในการอัญเชิญมอนสเตอร์ติดชื่อ Trickstar เมื่อไหร่เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ของอีกฝ่าย1ตัวนะครับโดยต้องเป็นตัวที่จุด link marker มอนสเตอร์ของเราชี้ไปนะครับมอนสเตอร์1ตัวนั้นของอีกฝ่ายที่เราเลือกจะต้องถูกทำลายครับและมอนสเตอร์ตัวต่อมา Trickstar Lilybell ครับผม Trickstar Lilybell เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่า fairy เลเวล2พลังโจมตี 800 ป้องกัน 2,000 นะครับเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้มีอยู่ถึง 3 อย่างด้วยกันนะครับเอฟเฟกต์ที่ 1 สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้ง นั่นก็คือการ์ดใบนี้ถ้าหากว่ามันถูกเพิ่มขึ้นมาบนมือ โดยวิธีนอกเหนือจากการรอปกติเนี่ยเราจะสามารถอัญเชิญมันลงมาบน field แบบพิเศษได้นะครับเอฟเฟกต์ที่ 2 ก็คือการ์ดใบนี้สามารถโจมตีใส่ผู้เล่นโดยตรงได้ และเอฟเฟกต์ที่ 3 คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มอบความเสียหายจากการต่อสู้ให้กับอีกฝ่ายหนึ่งปุ๊บเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Trickstar 1ตัวจากสุสานของเราเอามอนสเตอร์ตัวนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับเรียกว่าเอฟเฟกต์การกลับขึ้นมาบนมือเอฟเฟกต์อัญเชิญจากสุสานขึ้นมาบน field แบบพิเศษอะไรพวกนี้ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันเนาะสำหรับเจ้าพวก Trickstar นะครับและการ์ดใบต่อมานะครับผม Trickstar Manjushika ครับ Trickstar Manjushika เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่า fairy เลเวล 3 พลังโจมตี 1,600 ป้องกัน 1,200 นะครับเอฟเฟกต์ของมันมีอยู่ 2 อย่างเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยใน turn ของเราหรือ turn ของอีกฝ่ายก็ได้นะครับเราสามารถโชว์การ์ดใบนี้ที่อยู่บนมือให้อีกฝ่ายหนึ่งดู แล้วทีนี้เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ 1 ตัวติดชื่อ Trickstar ที่อยู่บน field ของเรานะครับเอามอนสเตอร์ตัวนี้อัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field แล้วเอาไอ้มอนสเตอร์ตัว Trickstar ที่เราเลือกบน field ตอนแรกนั้นกลับขึ้นมาบนมือ และตามมาด้วยเอฟเฟกต์ที่2นะครับก็คือตราบใดที่การ์ดใบนี้ยังหงายหน้าอยู่บน monster zone ทุกครั้งที่อีกฝ่ายหนึ่งมีการเพิ่มการ์ดขึ้นมาบนมือเมื่อไหร่นะครับผมจำนวนการ์ดที่เพิ่มนั้นให้เอา damage คูณ 200 มอบเป็นความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่งครับซึ่งการ์ดที่มีเอฟเฟกต์การเพิ่มบนมืออะไรพวกนี้นะครับเอฟเฟกต์ของเจ้าตัวนี้ก็สามารถที่จะต่อต้านได้เป็นอย่างดีเลยเนาะและการ์ดใบต่อมานะครับผม Trickstar Aqua Angel ครับ Trickstar Aqua Angel เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุน้ำเผ่า fairy เลเวล 4 พลังโจมตีป้องกัน0นะครับซึ่งการ์ดใบนี้ก็จะเป็นตัวเดียวในคลิปนี้เลยนะที่ต้องบอกว่าเป็นธาตุน้ำนะครับตัวที่เหลือเป็นธาตุแสงใช่ไหมซึ่งการที่มาเป็นธาตุน้ำเนี่ยมีเหตุผลอยู่เหมือนกันนะครับคือการ์ดใบนี้นะครับเขาบอกว่าตามกฎนะให้นับว่ามันเป็นมอนสเตอร์ของซีรีส์ Marincess ด้วยนะครับผมซึ่งซีรีส์ Marincess ก็จะออกเป็นแนวแบบว่ามอนสเตอร์ธาตุน้ำนะครับเป็นประมาณว่าสาวสวยอีกซีรีส์หนึ่งนะครับซึ่งเขาใช้คำว่าเป็น Marincess ด้วยนะครับผมนั่นหมายความว่าการ์ดใบนี้ยังนับว่าอยู่ในซีรีส์ของ Trickstar ได้นะครับเอฟเฟกของมันมีอยู่ 3 อย่างด้วยกันนะครับเอฟเฟกที่ 1 ใน 1 การ duel สามารถใช้งานได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับนั่นคือถ้าเกิดว่าบน field ของเรามีมอนสเตอร์ติดชื่อ Trickstar หรือมอนสเตอร์ติดชื่อ Marincess เราจะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือหรือจากสุสานขึ้นมาบน field แบบพิเศษได้ และตามมาด้วยเอฟเฟกที่ 2 ของการ์ดใบนี้ก็คือว่ามอนสเตอร์ลิงที่มี link marker เชื่อมอยู่กับการ์ดใบนี้นะครับผมจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ และเอฟเฟกที่ 3 ใช้งานได้เพียงครั้งเดียวต่อ 1 การ duel เช่นกันนะครับนั่นก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกใช้เป็นวัตถุดิบลิงก์ในการอัญเชิญมอนสเตอร์ลิงก์ลงมา แล้วก็ถูกส่งลงไปสู่สุสานปุ๊บเราจะสามารถดูการ์ดที่อยู่บนมือกับอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งทุกใบได้นะครับกล่าวคือพวกแบบการ์ดที่หมอบอยู่เนาะที่คว่ำหน้าอยู่เราสามารถเปิดดูได้หมดเลยครับซึ่งก็ถือเป็นการเชื่อมโยงที่ดีนะแบบว่าใช้อัญเชิญมอนสเตอร์ลิงก์ใช่ไหมถ้ามอนสเตอร์ลิงก์เราจะทำอะไรปุ๊บเรารู้การ์ดที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งไว้ก่อนอย่างเงี้ยมันก็น่าจะดีกว่าเนาะและการ์ดใบต่อมานะครับผมการ์ดใบนี้คือ Trickstar Candina ครับ Trickstar Candina เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่า fairy เลเวล4พลังโจมตี 1,800 ป้องกัน 400 การ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกต์มี 2 อย่างเอฟเฟกต์ที่ 1 ก็คือว่าถ้ามันถูกอัญเชิญแบบปกติลงมาได้เมื่อไหร่ปุ๊บเราสามารถเลือกการ์ด1ใบติดชื่อ Trickstar จากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ ตามมาด้วยเอฟเฟกต์ที่2นะครับตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน Monster Zone ทุกครั้งที่อีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้งานการ์ดเวทมนต์หรือกับดักอีกฝ่ายจะต้องได้รับความเสียหายไป 200 นะครับและการ์ดใบต่อมาเลย Trickstar Shark Nash ครับผม Trickstar Shark Nash เป็น Monster Effect ธาตุแสงเผ่า fairy เลเวล4พลังโจมตี 1,400 ป้องกัน 1,900 นะครับการ์ดใบนี้ก็มีเอฟเฟกต์2อย่างเอฟเฟกต์ที่ 1 สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนั่นคือ ให้เราทิ้งการ์ดติดชื่อ Trickstar 1ใบจากบนมือของเรานะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เราเลือกมอนสเตอร์ลิงก์1ตัวจากสุสานของเรา แล้วก็เอามอนสเตอร์ตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ ตามมาด้วยเอฟเฟกต์ที่ 2 ก็คือว่าตราบใดที่การ์ดใบนี้ยังหงายหน้าอยู่บน Monster Zone ทุกครั้งที่อีกฝ่ายหนึ่งมีการ remove การ์ดจากสุสานออกนอกเกมไปนะครับผม remove ไปกี่ใบก็มอบความเสียหายคูณจำนวนใบนั้น 200 point ให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งไปครับการ์ดใบต่อมา Trickstar Narkis ครับผม Trickstar Narkis เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่า fairy เลเวล4พลังโจมตี 1,000 ป้องกัน 1,800 นะครับเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ก็มีอยู่ 2 อย่างด้วยกันครับเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยก็คือว่าถ้าอีกฝ่ายได้รับความเสียหายจากเอฟเฟกต์เมื่อไหร่นะครับผมเราจะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงมาบน field แบบพิเศษได้นะครับซึ่งไอการได้รับความเสียหายจากเอฟเฟกต์ของอีกฝ่ายหนึ่งก็ที่ผ่านมาท่านผู้ชมก็เริ่มเห็นแล้วนะว่ามันมีการ์ดที่แบบว่าเอาการ์ดขึ้นมืออีกฝ่ายหนึ่งต้องได้รับความเสียหาย อีกฝ่ายหนึ่งรีมูฟการ์ดปุ๊บต้องได้รับความเสียหายนะครับการ์ดใบนี้ก็เอาไว้รองรับได้นะครับผมอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้ง่ายๆเลยครับหรือกระทั่งตัวมันเองก็มีเอฟเฟกต์แบบนี้คือเอฟเฟกต์ที่ 2 นี่แหละถ้ามันอยู่บน Monster Zone นะครับผมอีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้งานเอฟเฟกต์จากบนมือหรือจากสุสานเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องได้รับความเสียหาย 200 point นะครับและตัวต่อมาเลยนะครับผม Trickstar Carobane ครับ Trickstar Carobane เป็น Monster Effect ธาตุแสงเผ่า fairy เลเวล5พลังโจมตี 2,000 ป้องกัน 1,000 การ์ดใบนี้ก็จะมี 2 เอฟเฟกต์ด้วยกันนะครับผมโดยแต่ละ turn เราสามารถใช้งานเอฟเฟกต์ใดเอฟเฟกต์หนึ่งได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นด้วยเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยนะครับถ้าบน field ของเราไม่มีมอนสเตอร์อยู่ หรือมีแค่มอนสเตอร์ติดชื่อ Trickstar นะเราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงมาบน field แบบพิเศษได้ ตามมาด้วยเอฟเฟกต์ที่2นะครับก็คือถ้าหากว่ามอนสเตอร์ติดชื่อ Trickstar ของเราทำการ battle กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับตั้งแต่ช่วงเริ่ม damage step ไปจนถึงช่วงคำนวณ damage step นะเราสามารถส่งการ์ดใบนี้จากบนมือลงสู่สุสานไปได้ แล้วทีนี้เนี่ยพลังโจมตีของมอนสเตอร์ของเราจะเพิ่มขึ้นตามพลังโจมตีตั้งต้นของมันนั่นเองครับถ้าพลังโจมตี 1,000 ก็เพิ่มเป็น 2,000 อะไรแบบนั้นนะเนาะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นมอนสเตอร์ Trickstar ทั้ง 10 ตัวนะครับผมโอ้โหมีสาวสวยเต็มไปหมดสำหรับคลิปนี้นะครับผมแต่ยังไม่จบแค่นี้เดี๋ยวจะต้องมี part ต่อไปมอนสเตอร์จาก Extra Deck ก็จะสวยน่ารักไม่แพ้กัน นอกจากนั้นแล้วเอฟเฟกต์ของมันจะต้องมีความโหดมากยิ่งขึ้นไปกว่านี้เป็นแน่แท้นะครับใครที่เป็น FC เกี่ยวกับเรื่องของการใช้พวกมอนสเตอร์ Trickstar อย่างนี้เนาะมีคอมเมนต์ combo อะไรอยากจะพูดคุยอยากจะแนะนำกันก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมคอมเมนต์เกี่ยวกับพวกมอนสเตอร์เอฟเฟกต์อย่างเดียวก็ได้หรือจะคอมเมนต์ล่วงหน้าไปเลยว่าใช้มอนสเตอร์จาก Extra Deck ของพวกซีรีส์ติดชื่อ Trickstar แล้วเป็นอะไรยังไงนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ